ครับ
ครับสวัสดีครับผมเก้าโพธิ์แดงศักดิ์แสนพันธ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แดงมรกตครับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมเรามั่ง
พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
15
สูงเท่าไหร่ครับ
156ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
48
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายฝีมือครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอสิงห์น้อยหรือเจ้าเฮงเฮงเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
บนเวทีครับ
อ่ะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
กองทัพอากาศ
วันนั้นต่อยกับใคร
ครับ
จำได้ปะ เป็นไงชนะหรือแพ้วัน
ดาวเด่นครับ
เป็นไงมั่ง
แพ้
แพ้คะแนนเหรอ
ครับ
วันนั้นเวทกี่กิโล
43.5
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
44ครับ
44ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะนะพร้อมแจ้งเกิดด้วยคุมมากี่กิโล
4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวฝากช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีไปครับ